ไม้ติดบ้านแบร์วอส
เอาละครับกำลังสนุกนะ ถ้าสนุกแบบนี้ฟังสปอนเซอร์แป๊บเดียวกราบขอบพระคุณมากที่ไม่กด skip ผ่านนะฮะขอขอบคุณ
แบร์วอชครับผม
แบร์วอตเป็นอะไรอะแอลกอฮอล์ใช่ไหม
นะครับแอลกอฮอล์ครับ
เขาบอกว่าสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยเพราะว่าเป็น
ใช่ เป็น food grade ด้วย
food grade นั่นเองนะฮะตอนนี้นะฮะมีเครื่องพ่นแอลกอฮอล์
ครับ
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ชนิดเติมแบบ
อ่า
500 ml
ขายคู่กันเลยเป็นเซต
เท่าไหร่ครับ
699 บาทเท่านั้นครับ
699 บาทเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับที่
เท่านั้นครับ Line Official ครับ @bearwatch9 ครับเหลืออีกอย่างหนึ่งพี่เจ
เหลือหนังเหลืออะไรอ่ะ
ไม้ติดบ้าน
ไม้ติดบ้าน
อ๋อไม้ติดบ้านน้ำไม้มงคลนะคุณลองไปหาดูผมทำเองด้วยใจทุกต้นเลยบอกเลยนะฮะว่ามีทั้งกวักมรกตดำ
ใช่
ฮิตๆเลยช่วงนี้
มีทั้ง ช้อนเงินช้อนทอง
โพเจ็ดสี
ทับทิมแคะ
โพเจ็ดสีทับทิมแคะ
ผู้จอมพล
ผู้จอมพลโอ้โหนี่คุณรู้หมดเลยนะเนี่ยลองเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจไม้ติดบ้านครับผม
เพียบ
ขณะที่กำลังเข้าไปในห้องของคุณแม่ที่เสียชีวิตไปน้องทีโอก็ได้ขอจุดธูปและประกอบพิธีกรรมบางอย่าง
เอาละฮะตอนนี้ อยู่ๆน้องทีโอก็ขอธูปมา ซึ่งเป็นธูปที่ จุดไว้เมื่อตอนต้นรายการป่ะ
คุบไม่ อาจารย์ให้มาเนาะ
ไม่ใช่อันนี้อ๋ออันนี้ครูบาอาจารย์ให้มา หนูจะมาทำอะไรลูก
เอามาปลดปล่อยเขาครับให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
สำหรับออฟนะไม่เห็นแต่มันเป็นกลิ่นของแบบ
ของ
ไม่ใช่ของอะเป็นกลิ่นเน่าแบบหมักหมมสะสมแบบ
อืม เน่าเหมือนแบบ
บอกไม่ถูกอะน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่นี้ไม่ใช่การไล่นะครับคือการช่วยเขา
เออใช่
การช่วยเขาตอนนี้ทีโอกำลังจะทำในสิ่งที่เรียกว่า
จะพรมใช่ไหมลูก
ปลดปล่อยวิญญาณเขาเรียกปลดปล่อย
จะปลดปล่อย
ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากห้องนี้ซึ่งจริงๆแล้วออฟก็ยังไม่เห็นดวงวิญญาณในนี้
ใช่มันเป็นแค่กลิ่นแบบ
ไม่เห็นมันเป็นกลิ่นเหมือนคนเราแผลแล้วแบบมันพุมัน
อ่าฮะ
เน่ามันเฟะอ่ะกลิ่นมันตุยตุยอย่างนั้นอ่ะ
ครับ อ่าฮะถ้างั้นผมถามในฝั่งพิธีการหน่อยอย่างคุณเต้เนี่ยในฝั่งคนที่ทำพิธีการอยู่แล้วเนี่ยอย่างสิ่งที่น้องทำอยู่เนี่ยคือ
อืม คือเป็นการปัดลำเขาเรียกว่าเป็นการปัดอุบาท
อ่าฮะ คือสิ่งนี้เนี่ยคือมันเป็นเหมือนอะไรเหมือนไอพลังงานสิ่งไม่ดีที่มันอยู่ในนี้เหรอ
ใช่
อ่าฮะ
มันเป็นแค่กลิ่นอะแค่กลิ่นก็ไม่อยากเข้าแล้วอะ
ครับ แต่อันนี้ก็ง่ายๆก็คือเคยมีคนนอนอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็คือมีคุณแม่กับ กับ FC
FC ก็จะไปกินแบบนั่นแหละ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ถูกทำอะไรไว้ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าแต่สิ่งที่ทีโอทำเนี่ยคือเราจัดการจากในห้องนี้ไปแล้ว
เออ
ใช่ครับคนตรงหน้าต่างที่มีของผมก็เรียบร้อยเหมือนกันครับ
เรียบร้อย อ่าฮะแล้วจัดการกับสิ่งที่ท้าทายเราอยู่ข้างนอกได้ไหมอันเนี้ย
มันมีเยอะครับผมนอกจากการแพ้จุดทีละจุดเลยครับ
โอเคได้
แต่ถ้าเป็นของต้องจากการอยู่ในบ้านครับเพราะเราออกไปนอกบ้านโดนเลยครับ
อ่าฮะ
ตอนผีปกติเนี่ยนอกบ้านได้ครับ
ครับอ่ะโอเคถ้างั้นในนี้ทำแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อ
หนูรู้สึกอ้างว้างนะพี่คือแบบ เราเสียบุคคลที่เรารักไปหมด บ้านหลังนี้เราก็ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงดีคือแบบกว่าจะได้ที่ตรงนี้มาคือแบบปัญหามันเยอะมากทั้งที่แบบมันควรที่จะได้แบบง่ายๆใช่ไหมคะ คือแบบหนูต้องทำเรื่องทุกอย่างต่างๆนานา เงินแบบหนูก็ไม่มีอ่ะหนูต้องแบบเป็นแบบคนแก้ไขทุกอย่างให้ ค่ะ
เอาละฮะเรากำลังจะขึ้นชั้นสองอยู่ๆออฟก็บอกว่าห้ามเหยียบบันไดขั้นแรก
ใช่
ทำไมอ่ะใครบอกมา
ไม่รู้อ่ะมันเป็นเสียงผู้ชายบอกมา
เป็นเสียงผู้ชายบอกมา
อันนี้เสริมให้
ครับ
ในการขึ้นบ้านของคนโบราณเขาเรียกว่าเวลาข่มบ้านคนอื่นอะ
ครับ อือฮึ
ในสายวิชาผมอะ ข้ามบันไดขั้นแรก
อ๋อ
เหมือนขว้างดินข้ามบ้านอะ
ถอยหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีใครครับลูก
สวัสดีเขาครับ
สวัสดีเขา
อันนี้เป็นระนาดใครคะ
ของตาค่ะ
กูว่าอะไรเชียว
เป็นระนาดของคุณตานะฮะ แล้วผู้ชายที่บอกว่า อยู่มา90 ปีแล้วมีเลือดอยู่เต็มหน้าเนี่ย
ก็เขาอะนะฮะ
ก็คือเขา
ครับแต่แค่ไม่ได้ใส่ผ้า
แค่ไม่ได้ใส่ผ้า
ครับ
แต่ออฟอะ
ครับ
ออฟยังเห็นคลุมผ้าอยู่
ออสยังเห็นคลุมผ้าอยู่เอาละ
คือ คิดว่าคนเดียวกันแหละพี่เจ
ครับครับ
แต่ เรียกว่าไงอะ
ต่างกัน
เหมือนคนละมุมมองอะ
เห็นแบบว่าองศาที่ต่างกัน
เออใช่
อ่าฮะเขาพูดได้ไหมตอนนี้
เขาถามซ้ำไปซ้ำมาเขาว่า เขาจะเล่นได้ไหมเขาถามไปถามมา
เขาจะเล่นได้ไหม
ครับ
เล่นอะไร
ระนาดฮะ
ระนาด
ถ้าทำให้มันดังได้ตอนนี้เอาเลย
ไม่เอาวิ่งนะ
ผมอยากรู้ทำได้เปล่า ทำได้ไหมครับ
อนุญาตไหมล่ะ
อนุญาต
เขาว่าเขาไม่ได้ถามพี่ครับเพราะว่าถามเจ้าของบ้าน
กูเสือกอีกแล้วเนี่ย
<laughs> เอาเจ้าของบ้านว่า
อนุญาตค่ะ
อนุญาตเจ้าของบ้านอนุญาตแล้วครับ
ขอสักหนึ่งโน้ต
กูไม่เล่น
เอา
ดีพี่
จะบอกว่า ถ้าใครถามวันนี้นะวันหลังจำไว้อย่าอนุญาตเด็ดขาดนะคะเพราะถ้าเล่นครั้งแรกแล้วมันจะมีครั้งต่อต่อไปนะต่อต่อไป ห้ามเด็ดขาดอะไรที่เป็นของเราก็คือของเรา
อ่า อ่า
เข้าใจไหม <laughs> หนูพูดโหดเกินไป
เข้าใจ อ่า
คืออะไรที่มันเป็นของเราก็คือของเราอะ
ถ้า
อะไรถ้าไม่ใช่ของมึงก็อย่ามายุ่งอะ
เดี๋ยวไม่งั้นจะมีอะไรอย่างอื่นมาเล่นอ่าฮะ
จะกลายเป็นของละของเขาแทนเออใช่
นั่นแปลว่าสิ่งที่พูดอยู่ตอนนี้ไม่ใช่คุณตา
ไม่ใช่คุณตาอยู่นู่นไง
แปลว่านี่ไม่ใช่คุณตาแน่นอน
ไม่ใช่
แล้วเขามายุ่งอะไรกับระนาดคุณตาล่ะ
เขารู้จักกับคุณตา
เดี๋ยวคุณตาก็มีอยู่ใช่ไหม ก็มูอยู่ใช่ไหม
มีอะไร
น่าจะนะ
มีเออ
ทำไมอ่ะ ของของคุณตา
เออ
นั้น ป้านี่ใช่ของของคุณตาปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ป้าเดินกลับบ้านไปแล้วที่หมาเห่าเนี่ยกึกกึกเนี่ย
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปครับ
เขาบอกว่ารู้เรื่องที่ป้าเขาบอกหมดแล้วใช่ไหม รู้แล้วเขาจะไม่ต้องเล่า
ถ้าเราก็คือเหมือนกันอะ
อ่าฮะเราจะเรียก
ในบัว
ดวงวิญญาณนี้ว่าคุณปู่แล้วกัน
คุณปู่อาจจะได้ไม่ซ้ำกับคุณตาข้างล่าง
อ่า จะได้ไม่ซ้ำกับคุณตาข้างล่างขออนุญาตเรียกว่าคุณปู่นะครับ เราเคยกลับมาแล้วเคยรู้สึกถึงอะไรบ้างบนบ้านหลังนี้
หนูหนูขึ้นมาทีไรหนูรู้สึกขนลุกทุกที
รู้สึกขนลุกทุกที
ใช่ค่ะ
บนนี้เนี่ยมันมีส่วนของ พลังงาน ของของที่ถูกทำไว้บ้างไหมครับ
เต็มเลยครับ
เต็มเลย
ของอยู่รอบหน้าต่างหมดเลยฮะ
รอบหน้าต่าง
ถ้าบอกงี้ว่า คุณตานอนบนนี้ไหมตอนอยู่
นอนค่ะ
ข้างบนคือที่เดียวที่ของเข้าไม่ได้นะในนี้
เข้ามาไม่ได้
ถูกเพราะว่ามีคุณปู่คนนี้กันแต่ถ้าถามว่าหน้าต่างเนี่ยพี่เจเคยเห็นซอมบี้ไหม
อ่าฮะ อืม
ที่เวลาเราอยู่ข้างในอะ
ครับ
แล้วมันจะมีซอมบี้แบบเดินอยู่รอบๆอะ
อ่า
เออมันเป็นแบบนั้นลักษณะแบบนั้นอะ
ก็คือเหมือนเวลาเราดูหนังที่จะเห็น ผีอยู่ข้างนอกบ้านเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนี้เหรอเขาไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้เพราะมีคุณปู่อยู่
ใช่ที่มันแบบ
คุณปู่มาจากไหน
คุณปู่มี คุณปู่ไม่ก็เป็นของของคุณตา คือไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าถ้าเป็นออฟที่ออฟเคยเล่าว่าสมัยเด็กๆอ่ะออฟจะมีเพื่อนเล่นชื่อพี่ดิงเผือกกับพี่ดิงดำใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันอ่ะ
ครับ
น่าจะเล่นกับคุณตามาแบบเป็นเพื่อนคุยเพื่อนคิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมา
เขา หมายถึงคุณตาเล่นกับคุณปู่มาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ตาตายเพราะอะไร คุณปู่บอกได้ไหม โดนของหรือ
ตัวรถชนฮะรถล้มฮะ
อุบัติเหตุเฉยๆ
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุจริงๆคุณปู่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ถ้าถามออฟไม่ได้เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่เรียกว่าให้คำศัพท์นิยามไม่ถูก
แล้วเรียกว่า
คืออย่างนี้ภพภูมิของเขาหรือดวงจิตที่แข็งแกร่งกว่ามันเหนือก
ครับ
ว่าดวงจิตทั่วไปพูด
พูดเหรอคะ อย่างเช่น
อืม
ปีเตอร์แพนมีจิงกาเบลอะ
ง่ายๆคือตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราขอสรุปก่อนแล้วกันเนาะว่า ตอนนี้ คุณปู่เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่
คือ
ดูแลคุณตาอยู่
ใช่
เป็นสิ่งที่ดูแลคุณตาอยู่ซึ่งก็ดูแลกันมาแต่ด้วยตัวของคุณปู่เนี่ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับของคุณแม่
ตัวอา
ใช่
ใช่
ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของคุณแม่เลยแ
ใช่
ใช่
ต่คุณปู่เนี่ยอยู่เพื่อดูแลคุณตา
ใช่
อ่า
ถูกไหมครับ
ทีนี้ที่คุณ
ใช่
อ่าฮะ
ตาเป็นอะไรเนี่ยก็คืออุบัติเหตุซึ่งออกไปเกิดข้างนอก
อ่าฮะ ไปเกิดข้างนอกคุณปู่เนี่ยกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เข้ามาในบ้าน
ถ้าอยู่ในช่องเนี้ยช่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย
เฉพาะในโซนของเขา
ใช่เขาทำได้
อ่าฮะ แต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้า FC เขาขึ้นมาข้างบนแล้วเขาวางของไว้ล่ะทำได้ไหม
ลุงจัดการเลยฮะไม่เหลือเลยไม่เหลือ
มัน
คุณปู่จัดการแน่นอนไม่เหลือแน่นอน
เขาบอกว่ามันไม่กล้าขึ้นมาหรอกให้ลองมันขึ้นมาเหยียบสิ
อ่าฮะ
อย่างที่เห็น FC แล้วอ่ะ
ครับ
FC ไม่ได้มีวิชาอะไร
ใช่
FC แค่ไปจ้างคนทำ
ใช่
ถูกต้อง
อ่า
แค่มี
เพราะหลังจาก
ฮะ
เงิน
ที่เห็นแล้วไม่ม
อ่า
แค่มีเงินแค่นั้น
ีวิชา
อ่าฮะ
เอง
อืม
โอเคเราเห็นหน้า FC ไปแล้วนะว่าหน้า FC เป็นยังไงโอเคคราวนี้มาถึงตรงด้านนี้ซึ่งอย่างละลงระนาดเนี่ยถ้าสมมติไม่ได้สืบสานต่อก็
เอาไปบริจาค
เอาไปบริจาคได้
น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
หรือถ้าจะเก็บไว้
ถ้าจะเก็บไว้ก็เก็บรางเดียวพอ
อ่า
อันนี้มีเอกกับทุ้ม
ใช่ไหมข้างหลังเป็นเอกอะค่ะ
ข้างหลังเอกข้างหน้าเป็นลักหน้าทุ้ม
อ๋อ
ถ้าจะเก็บก็เก็บได้แต่ก็ต้องดูแลให้ดี
ใช่ดูแลทั้งสองผืนให้ดี
อ่าฮะอันนี้อยู่ที่คุณแนทแล้วว่าจะเก็บหรือไม่เก็บนะฮะก็ลองดูเพราะว่าเขาก็มีครูบาอาจารย์ของเขา
เพราะว่าถามว่าที่ปู่เขาถามว่าเล่นได้ไหมคืออย่างนี้ครับเวลาจำไว้เลยนะเวลาถ้าบ้านใครมีเครื่องดนตรีอะครับ
อ่า อืม ครับ
อย่าขึงแบบนี้
อืม
คือขึงแบบนี้คือขึงพร้อมเล่น
อืม
ใช่ต้องคลายออก
ต้องปลด
ต้องปลดและพับเก็บใช่
ปลดหนึ่งข้าง
ปลดหนึ่งข้างเพื่อไม่ให้ตีได้คราวนี้คุณปู่ก็คงถามว่า
อ่าฮะ
ขึงเงี้ยขึงพร้อมตีไง
อ่า
แต่คือไม่ตีเพราะว่าสังเกตดูว่าระนาดมีสองอันใช่ไหมคะ
อ่า อืม
คนหนึ่งตีเอกคนหนึ่งต้องตีทุ้ม
อือฮึ
คุณตาอาจจะตีเอกคุณปู่อาจจะตีทุ้มเป็นลายประสานหรือ
อ่าฮะ
เนี่ยสลับกันอยู่สองคนอย่างเงี้ย
อ่าแปลว่าเขารู้จักกันมา
เขาบอกว่าถามได้ไม่เกิน10คำถามก็รีบกลับไปเลยครับ
ใช่คือคุณตาบอกเลยว่ารีบกลับไปได้แล้ว
ใจเย็นสิคุณปู่หรือคุณตาพูดเนี่ย
คือคุณปู่อ่ะคือก็คือใจดีคือเขาเป็นห่วงเราตรงที่ว่า
อ่าฮะ ครับ
มันจะถึงช่วง
มันจะถึงเวลาของมัน
เขา
เขาเรียกว่ามันมีจุดของมันอยู่อ่ะพี่เจอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อือฮึอือฮึ ครับมีจุดของมันอยู่
พอพูดเหมือนป้าคนนั้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ป้าก็พยายามเร่งให้กลับ
อืม เอาละฮะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า น่าจะสรุปเรื่องได้แล้วแหละว่าทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องของคุณแม่
คุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณตา
คุณตาเอาในแยกในเรื่องของคุณพ่อก่อน คุณพ่อเนี่ย
พ่อนี่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้โดนของไม่ได้อะไรเลย
คือหลุดออกจากวงโคจรของบ้านไปแล้ว
ถูกต้องมาในส่วนของคุณตาที่เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวไหม
ก็คืออุบัติเหตุ
ก็คืออุบัติเหตุสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกิดแค่คุณแม่ คุณแม่โดนทำของ
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งน่าจะโดนทำมาจากข้างนอกแล้ว แล้วกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยแค่ร่างกาย
อ่า
แต่จิตวิญญาณที่อยู่ข้างในเนี่ย
โดนกินไปหมดแล้ว
น่าจะไม่ใช่คุณแม่แล้วน่าจะผมมองว่าน่าจะแทบจะครึ่งครึ่งหรือ 90-10% เลยที่ยังมีดวงจิตของคุณแม่อยู่แต่คราวนี้ของทั้งหมดที่ทำก็ยังอยู่ณบริเวณรอบๆบ้านหลังนี้
ถูกต้อง
ยังติดอยู่ยังคาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราเอาคำตอบที่บอกก่อนที่ถามก่อนคุณแม่โดนของไหม
โดน
โดน โดนไหมลูก
โดนครับ
โดนมาในส่วนของ ตรงเนี้ย จะเอาออกยังไงทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะได้นะ
ได้ครับ
แล้ว เจ้าของบ้านจะกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้หรือต้องการขายบ้านหลังนี้ เดี๋ยวไปสรุปกันข้างล่างครับไปคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปอยู่ไหน
เท่าที่ออฟเห็นนะก็คือไปอยู่กับตานานมากแล้ว
เสียชีวิตไปเมื่อตอนตุลาปีที่แล้ว
อยู่ก่อนหน้านั้นอีก
อยู่ก่อนหน้านั้นอีก คือเหมือนคุณแม่
ไปแล้วอะ
ไปตั้งนานแล้ว
ใช่
นี่คืออาการปอบกินเลยนะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกปอบกินหรือเปล่าแต่ป้าบอกมาว่ารู้จักปอบกินไหม